ไหล โอ้ มันบ่ได้อยู่ในน้ำเนาะ มันอยู่อยู่เทิงบกเลย
อ้อ คันอยากออก
คนละพันธุ์บ่กับไอ้ต้นกก หรือพันธุ์เดียวกัน
กับต้นหยังเกาะ
กก
กกบ่โอ้
กก
คนละพันธุ์ คนละพันธุ์ กก
เออ สาด อันนี้ต้นไหล
มันมั่น
มันมั่นกว่ากันเพิ่นว่าเนาะค่ะ โอ๊ย
กกมัน มันงาม
โอ้ เป็นป่าเลยนะคะ พู้นเพิ่นปลูกไว้ สำหรับตำสาดโดยเฉพาะ เออ
แม่สองคนกันได้
ตำสาด ต้น เอาต้นหยังคะเฮ็ดนี่
อันนี้ต้นไหล
ไหลเนาะค่ะ
แม่
โอ
มีไหลมีโกก
้ ไหลกับกกต่างกันบ่
โกกหันจะปลูกแต่น้ำแต่ว่าไหลหันปลูกอัน อยู่โคกหันเห็นประสวน
อ๋อ ไหลนี่สิปลูกอยู่โคก แต่ว่ากกนี่ปลูกในน้ำ
แม่นโตเขาจะเอาไปประดับนั่นเด้ โตเขาจะเอาไปประดับอัน ปลูกเจ้านั่นประดับนั่นนะใส่ไอ้ใส่ถังอันน่ะค่ะ
อื ม
เขาจะเอาไปปลูกประดับก็มีอีกจ้ะไปปลูกเป็นไหล
อืม ค่ะ
แต่จากไก่มันก็มีอีก
มื้อหนึ่งได้อยู่บ่ผืนหนึ่ง
หึ มื้อหนึ่งหันว่าได้หันได้คันตามมาคักได้มื้อละสองสามผืนหันนะ
จ้ะ เออ
ของข่อยมันได้เวียก
เออ แต่เฮ็ดขายนี่ผืนละจักบาทน่ะค่ะ
มันก็เป็นของหน้าฟืม
อืม
คันฟืมกว้างคันสุดจั่งซี้หั้นก็ขายขายร้อยห้าสิบเพราะว่ามันยาว มันจะทนได้จะบ่ขาดได้เด้พวกนี้มันจะบ่คือกันกับสาดในตลาดตัวเขาจะตำหั้นมันจะอันนี้
อืม เออ
มันจะเป็นอัน เป็นผือบ่ตอนน่ะ
เออ
เออเป็นผืออันนี้หั้นมันมันแบบดีแล้วโกกอันไหลตัวนี้เขาเอิ้นไหล
กก ไหล อืม ปลูกไว้หลายแท้บ่คะ
หลายอยู่เดะว่าหั้นเขาเจ้าอยากได้มันก็มีอยู่ตัวเขาเจ้าอยากได้ไปปลูกไว้ประดับ
โอ้ โอ้ พู้นเนาะ
หึ
บักหลายหนึ่ง โอ้ กู้ขึ้นมาแต่ละเที่ยว
อันนี้มันเบิดเดะว่าหั้นแฮ่งกองบักหลายหนึ่ง
เหรอคะ
ก็มา
บ้านสามารถนะคะ ตำบลหยังคะ
ตำบลม่วงใหญ่
ม่วงใหญ่ อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลเนาะค่ะ เป็นตำสาด ตำกันทั้งหมู่บ้านเลยบ่คะ
ก็เฮ็ดกันอยู่ เฮ็ดกันแต่อยู่นี่ล่ะเพราะว่าแต่ว่าตำกันหมู่บ้านหั้นสิบ้านละโคกอยู่หั้น
เออเออ
อืม บ้านละโคกก็เฮ็ดคือกันบ้านใกล้ใกล้กันนี่
เออ เอาไม้แหย่เพิ่นนี่เฮ็ดเป็น เป็นรู <chuckles>
หึ ได้ใบแหย่เฮ็ดเป็นโหแล้ว
เออ ใส่เป็น อ๋อ เป็นรูกลมกลมแนวนี้เนาะ เออ แล้วเอาอันนี้สอดลงจั่งใดคะ
สอดลงจั่งซี้แล้วนี่คันซั้นมันก็หลุดนี่
เออ สอดแล้วก็ เออเฮ็ด
ลงจั่งซี้แล้วนี่
คล้ายคล้ายฟืมต่ำหูกเนาะค่ะ
แม่นเราก็งะงะหน้างะหลังเอา
อืม แล้วก็ขัด ขัดปลายมันตรงนี้เนาะ
เออขัดปลายม้วนปลาย
เออ ม
ฟืมใหญ่มาแต่ข้อยก็ตำฟืมใหญ่มันก็กว้าง มันสิมีหลายขนาดเราก็ตามไหลของเรา
อืม อืม
อันนี้หั้นสิเฮ็ดต่อกันเดะนี่จั่งไปเฮ็ดตำผืนน้อยนะ
บ่ต่อสองข้างบ่
บัดเราก็ แม่นเราก็มาเย็บต่อกันจั่งซี้
อ๋อ
เราก็พับได้นั่นเขาเอิ้นสาดพับนะ
เออ พับได้
พับได้เราคันผืนน้อยเสียดายไหลจั่งซี้ข้อยก็เลยพับ
เออ
กำลังมีแรงเฮ็ดว่าซั้นผู้ใดเฮ็ดบ่ได้
จ้ะ
สวนบักใหญ่หนึ่งเดะนี่
เฮ็ดเป็นสวนเลยบ่คะ ปลูกนี่
แม่น
โอ้
บ่ได้ยากว่าใส่ปุ๋ยใส่หยังเกิดมา
บ่ต้องใส่ปุ๋ย
อืม
เออต้นไหล
พวก เพิ่นไหลจ้ะมันบ่แม่นโคกสาดม่วนเขาเจ้าเฮ็ดมันสาดโคกสาดอันนั้นม่วนเขาเจ้าลอกไหล
กกกับไหลอันใดทนกว่ากัน
ไหลทนกว่า
โอ้ ไหลทนกว่าดีกว่า
แม่น โคกมันก็คล้ายคล้ายกันเดะแต่ว่าคันผู้เบิ่งบ่ออกก็บ่ออกเดะ
บ่
เออโคกกับไหลมันสิคือกัน
โอ้ หนูก็บ่เคยเห็นคือกันนะ
อืม อันนี้ไหลสวนมันก็
อืม อืม เอามาตากแดดไว้โดนบ่คะ จั่งมาตำ
ถ้าเป็นอาทิตย์พู้นแหล้วมันจั่งแห้ง
เป็นอาทิตย์
แม่น
เออ
เป็นอาทิตย์จั่งแห้ง
เออ โอ
มื้อนี้แล้วไปแล้วผืนหนึ่งแล้ว
้ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดคือจั่งง่ายง่าย <chuckles>
คันบ่เคยกางนี่ตอนสาวกางนี่หั้นก็ยากเดะนี่คันบ่เคยเฮ็ดนี่เฮ็ดบ่เป็นเดะนี่
บ่คะ
วิธีกางสาด
อ๋อ อันนี้ใช้เป็น เขาเอิ้นว่าเป็นเอ็นบ่คะ หรือเป็น
เป็นอันนี้เด้นั่นเด้เลาะนั่นเด้เกาะมันเด้ม้วนมันเด้
ไนลอน เออ นี่เด้ม้วน เป็นไนลอนซื่น
อืมแม่นอนเป็นม้วน
อืม มาขึง เออ ฟืมนี่ก็เฮ็ดเองบ่คะ
ฟืมก็ซื้อเพิ่น มันมีหลายแบบหลายขนาดอยู่ฟืม
อยู่ในอำเภอเราก็มีขายบ่
อยู่ไสเกาะ
ฟืมนี่ซื้อมาจากไสคะ
ก็มีอันนั้นเนาะหม้องเขาเจ้ามีเฮ็ดขายเขาเจ้าก็เฮ็ดขายซื้อเขาก็เฮ็ดขายนั่น
อ๋อ แถวบ้านใดคะแม่
เพิ่นซื้อมาแต่ไสของยายสม
เฮ็ดฟืม
แต่กี้ก็สร้างเรือนเพิ่นเฮ็ดเอง
อ๋อ
แม่ใหญ่อ๋อนี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นคือกัน คันเบิ่งแบบก็เฮ็ดเอง
เออ
มันบ่ยาก นี่เพิ่นซื้อมาอยู่บ้านใดข้อยจำบ่ได้แล้วซื้อมาโดนเติบแล้วก็เจ้ายืมข้อยข้อยยืมเจ้า
อืม
ยืมกันตำ
<chuckles> ยืมกัน
แม่น
เออ
หลายแบบอยู่ฟืม
เออ โอ้ เนาะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดก็เป็นตาเฮ็ดบ่ยาก แต่ว่าผู้เฮ็ดเป็นก็สิอันนั้นเนาะค่ะ แต่บ่หาแต่ได้เหยียบ คือกันกับ
แม่นบ่ยาก
ต่ำหูกเนาะ
หูกับฟืมคือเก่า
อืม ให้มันสอด
มาก็มีหลายแบบ
มีผืนน้อยกับผืน
ผืนน้อยจ้ะ
อ๋อ ตัดออกแบบนี้บ่คะบัดนี้
แม่น
อ๋อ
บอกเพิ่นว่าขายก็ขายผืนเพราะว่ามันเศษเพิ่นเลย
<chuckles> เออ
มันสิเศษ คือแบบ
เวลาแล้วผูก อืม
พื้นหน่อยๆนึงเนาะพอพื้นใหญ่เฮงคักเลย
อืม
ไปผูกไปโดดแล้วข่อย แล้วแต่ผู้มักผูกละเอียด
อืม
ผู้ผูละเอียดก็ผูก
ผูกเป็นคู่ก็ได้ คันผู้มักละเอียดก็ผูกเป็นคู่จั่งซี้
อืม
นี่นี่ ผูกเป็นคู่นั่นนะคันผู้มักละเอียดนะก็ผูกเป็นคู่
อืม
แต่ว่าข้อยหั้นมักง่าย
แล้วจะพื้นเลยนี่
อือฮึ
แม่สอง สอง เออพื้นที่ถ่าย
อืม
จักหน่อยก็แหย่เท่านั้นตั่วบาดนี้แหย่ต่อ
อืม
ใช้ยังมันพอพี่พ่อน ตามสัตว์แถวตามสภาพตาม
ตำคราวเดียวก็แล้ว <chuckles>
พื้นใหญ่อย่างใหญ่
เออ
สาว มันก็พื้นมีตาสามพื้นสี่พื้นพุ่น
มันสิขาดก่อนกำหนดอะไรแขกแขก
พื้นหน่อยพื้นใหญ่
แขกมันบ่อยู่เลยแขกจั่งผูกตัวนี้ เอาไปผูก
อือฮึ
มันบ่อยู่แหละมันปุดๆแหละบ่ทันได้ผูกบ่ทันแล้วอยู่
อา ผูกเอา
บ่ทันแล้วนี่
อืมมีหลายผืน
เฮ็ดแล้วเฮ็ด
ตำไว้
แม่น
ตามดูที่ห้าสิบ
ตามได้ทุนที่ห้าสิบ
ตัวนี้ผืนใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เออเพิ่นเฮ็ด
ของเพิ่นที่
คันคันรุ่นนั้นมันก็ต้องสองร้อยเพราะว่ามันละเอียดมันเครื่องมันรุ่นอันนี้มันร้อยห้าสิบมันก็ได้กว้างกว่าตัวนั้น
สาก เออรุ่นนี้ เออ ค่ะ ถ้าตั้งใจเฮ็ดได้มื้อละผืนสองผืนพู้นว่าติ
ได้แล้วเนาะ
เออ คือออกเบิ่งแหน่ล่ะค่ะ เออก็กว้างอยู่เนาะ
มันสิได้งามเลย
เออ ร้อยห้าสิบ ถ้ามันทนน่ะมันพออันนั้นเดะหนูว่า
ก็กว้าง
ถ้ามันทนนั่นเนาะ
ว่าแต่เราไปนั่งมันหันมันหันมันทนอยู่ละบัดเราไปนั่งมันก็แจกลงได้กันความผูกข่อยตามเป็นเนะมันเป็นนางลงมันก็แฉะลงมันก็หนาเก่ามันก็นุ่ม
อืม สินุ่มลงเองมันดอกเนาะ
มันบ่ได้ล้าง ทุกแห้งทุกแห้ง
แต่แต่สิเฮ็ดลาย
อือ โอ้ ตัวนี้ก็อีกลายหนึ่งบ่ เอามาเบิ่งดู
แม่ ลายมันบ่งามได้ตัวตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ลายมัน
อืมสีตัวนี้คือสีงามแท้
เออแล้วแต่จะได้ได้ตัวใดก็เอา
เอาสีได้ล่ะมันมันถึงมันก็สีได้
สีลายตัวนี้มันดึงมันดึงไหลลงนี่มันครึ้ม
สีได้
แล้วแต่สิเลือกเอาสีมันมันอันนั้นเดียวกัน
แล้วแต่สิจะเฮ็ดเฮ็ดเอา
อือ อือฮึ
โอ้ยนี่น้อยดอกสาดนี่น้อยกว่าทางซ้ำมันของสิได้เนี่ย
เออ เออ
เย็บต่อกันเป็นศาสตร์พับเอาหัว
เอาต่อกันก็ได้
หน่อยมัน
ค่ะ
มันจะสินั่งได้ค่ะแต่มันนั่งบ่ได้มันหน่อยแห้ง
ค่ะ
ตั้งเรียนไปซื้อดอกม่วนมาสิได้มันนะ
นี่ไปนั่งพาดึงเทกไปนั่งจะซื้อมันอันนั้นมันสิยาก